ิ่งของที่นํามาใช้นะคะก็เป็นสิ่งของเหลือใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้วนากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ค่ะก็สามารถนํามาใช้ได้จริงดูดีไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะงั้นเรามาเริ่มทํากันเลยดีกว่าค่ะมาเริ่มเลยตอนการทําที่ขั้นหนังสือสัตว์น้อยมีดังนี้นะคะกระดาษร้อยปอนสีดินสอปากกาเมจิกลูกตาการ์ตูน สองหน้ากันไปทำนะคะแล้วก็นำดีสอมาวาดรูปสัตว์ที่เราต้องการวันนี้เราจะมาวาดรูปกระต่ายกันนะคะ แล้วก,ก็นำปากกาเมจิมาตัดเส้นรูปที่เราวาดไว้จากนัน,นะคะเราก็ระบายสี ะะแล้วก็นำเก็นไกามาตัดตามรูปที่เราวาดไว้ แล้วก็นำกระดาษร้อยบอลมาตัดเพื่อจะทำที่คันน่นหนังสือค่ะจากนั้นแล้วก็นำกาวมาทา เสร็จแล้วค่ะที่ค่าหนังสือของเราอุปรกรณ์การประดิษฐ์กระปุกอมสินจากกลงกระดาษมีดังนี้กระดาษสีกล่องกระดาษกันไกครคัตเตอร์กาวปากกาเมจิกดินสอ ขั้นตอนการประดิษฐ์นะคะก็นำกล่องมากล่องกระดาษมาค่ะแล้วเราก็นำกระดาษสีมาตัดให้ได้ลูกเท่ากับกล่องเรานำกระมาทาค่ะนำกระดาษมาแปะ well, I'm trying yeah, see to back. Back. Before the cool done run out I'll be giving it my best this and nothing's gonna stop me but divine intervention I reckon it's again my turn to win some or learn some but I won't hey it's how I take no more no เติมมาจาะรูค่ะที่เราจะหยอดเปลียยนยอดลายได้ก็จะเบี้นะคะแล้วก็มาตกแต่งด้านหน้าค่ะ ี่นะคะจะทำเป็นลูกเป็นลูกหมูเดยนนะคะแล้วก็ทำกระดาษแปบตามใจชอบจะทำเป็นลูกหมีลูกหมูลูกอะไรได้นะ การการทำแกะน้อยจากแกนทิชชู่มีดังนี้นะคะกระดาษสีกันไกรล,ลูกตาการ์ตูนกาวแกนทิชชู่สำลีขั้นตอนการทํานะคะนํากระดาษสีมาตัดเพื่อที่จะทําหน้าของกแกะเราก็ทากาว มาติดทางด้านหน้าของกระดาษแกงกระดาษทิชชูช่จากนั้นเราก็ทากาวบริเวณแกงของกระดาษทิชชูช่ให้ลอก นหน้าของแกแต่ให้เว้นไว้เพื่อที่จะติดทำหน้าของจากนั้นเราก็นำสัมีมาติดบริเวณรอบๆให้ทั่วนะคะ เราก็นำกระดาษสีมาทำแขนง นำกระดาษสีมาตัดเป็นตากนะคะ know, you, นำลูกตากะระตูที่เราเตรียมไว้มาติดาก <Just so S 1> นั้นเราก็นำมาติดทั้งสองด้าน so you know. เสร็จะะแล้วค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ การประดิษฐ์กล่องห่อของฝันลูกทรงพีระมิดนะคะก็มีกระดาษสีเชือกดินสอปากกาเมจิกระดาษโนต้ตที่เจาะรูกันกกระดาษลูกทรงพีระมิดลูกอมขั้นตอนการประดิษฐ์นะคะก็จะมีเอากระดาษสีมานะคะแล้วก็นํารูปทรงพีระมิดนะคะมาวางค่ะน้ำดินสองของเรานะคะ เมื่อวานลงไป Have to have to have have me to really nice girl um. sex and she is ทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะค่ะก็สามารถนามาใช้งานได้จริงดูดีไม่เหมือนได้อีกด้วยใช่แล้วค่ะสําหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสําหรับผู้ที่ติดตามรับชมรายการปีดคิดสร้างสรรค์ค่ะวันนี้ก็คงขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย